วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ คลิปแบบนี้ทำง่ายมากๆ ดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า ไปดูวิธีการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ
หนูเกอร์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ไปกันเลย ไป
แม่แอนกลัวแล้วมันสูงเกินไป กลัวแล้ว
อยู่บนนั้นแหละ อยู่บนนั้นแหละ
ไม่เอาสูงเกินไป
อยู่บนนั้นเลย อยู่บนนั้นเลย
ไม่เอาสูงเกินไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับ บ๊ายบาย
ถ่ายคลิปเด็กน้อยนั่งในล้อยางเสร็จแล้ว ก็ถ่ายพื้นหลังอีกคลิปหนึ่งด้วยค่ะ ถ่ายคลิปเสร็จเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ คลิปที่เราจะใช้ตัดต่อก็คือคลิปที่เด็กน้อยนั่งในล้อยาง แล้วก็คลิปที่เป็นพื้นหลังแบบนี้ค่ะ กดที่คลิปแรก1ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปจะลงมาอยู่ในบรรทัดที่2ค่ะ หากคลิปด้านบนสั้นกว่าคลิปด้านล่างเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ กดที่คลิปด้านบน1ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง กดค้างที่ท้ายคลิปที่เราตรึงไว้ค่ะ จากนั้นลากคลิปไปให้เสมอกันเลยค่ะ กดที่คลิปด้านล่าง1ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG กดลบออกโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วกดเครื่องหมายถูก สังเกตดูล้อยางของเรายังแหว่งๆอยู่ เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ เลือกการลบแบบกำหนดเอง กดที่แปรงค่ะ กดค้างบริเวณที่ขาดหายไปค่ะ เสร็จแล้วระบายสีให้เต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ กดย้อนกลับค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราจะให้ล้อยางลอยขึ้นฟ้าค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกด keyframe ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้านิดนึงค่ะ และใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่ล้อยางค่ะ เลื่อนและปรับขนาดได้ตามต้องการค่ะ จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่ล้อยางและเลื่อนปรับขนาดได้ตามต้องการค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่ล้อยางและเลื่อนปรับขนาดปรับตำแหน่งได้ตามต้องการค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดคลิปเลยนะคะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถเอาไปใส่เอฟเฟกต์และบันทึกคลิป เพื่อนำไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ